เด็กๆกินนมแม่กันใหญ่เลยนะลูกนะ นอนให้ลูกกินอย่างสบายอารมณ์ค่ะ มีหางกระดิกด้วย ให้ลูกกินนมไปหางกระดิกไปใช่ไหมลูก เออ ทองมาก็เป็นแม่อีกคนที่น่ารักเหมือนกันค่ะ น้องเรียบร้อยมากเลยค่ะ น้องขี้อ้อน ตั้งแต่น้องมาอยู่กับแม่นี่น้องไม่มี ไม่มีโวยวายอะไรเลย เขาจะเห็นแม่เขาจะเรียก พอแม่มาอยู่เขาก็จะเดินมานั่งตักแม่ค่ะ เขาจะชอบนั่งตักค่ะ ทองมา ก็จะมีร้องเรียกบ้างนิดๆหน่อยๆ แล้วก็อยู่ของเขากับลูกเขา เขาก็จะไม่มีคาบลูกหนีนะคะ เขาก็จะให้ลูกเขาอยู่ในกรง เขาก็จะออกมานั่งเล่นอยู่ข้างนอก ถึงเวลาให้นมเขาก็จะเข้าเข้าไป เอานมให้ลูกกินอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลูกกินนมเหรอลูก ฟังแม่คุยเหรอ ฮะ ทองมาฟังแม่คุยเหรอลูก ทองมาฟังแม่คุย ดูน้องแข็งแรงค่ะทองมา แล้วก็ ท่าทางน้ำนมเขาน่าจะดี เพราะว่าเด็กๆจะแข็งแรงมาก แข็งแรงแล้วก็ตัวโตไว ทำไมให้ลูกกินน้อยจังอะลูก หืม กินแป๊บเดียวก็ออกมาละ ฮะ ทำไมกินแป๊บเดียวก็ออกมาละ ฮะ ให้ลูกกินทีละนิดเหรอลูก หืม แต่ให้กินบ่อยๆเอาใช่ไหม ไม่ให้กินเยอะเดี๋ยวให้กินบ่อยๆเอาใช่ไหม เท่าที่แม่สังเกตดูเขาจะไม่ให้ลูกกินนมนานค่ะ จะไม่เหมือนตอนแม่กำไลทอง แม่กำไลทองนี่คือจะนอนยาวไปเลย ลูกกินจนอิ่ม จนหลับ แต่อันนี้ให้กินแป๊บๆ แล้วก็ออกจากกรงมา บอกหนูก็หิวบ้างแม่ หนูให้ลูกกินนมเสร็จหนูก็ต้องมากินอาหารเหมือนกัน ใช่ไหมลูก ออกมาก็จะมากินอาหารค่ะ ดูเด็กน้อยตะมุตะมิ เริ่มเริ่มเดินกันมากขึ้นค่ะ เริ่มเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมกันมากขึ้น ไหนลูกจะเดินไปไหน มีที่กว้างให้หนูเดินกันเลย ฮะ มีที่กว้างขวางให้หนูเดินเลยลูก พวกหนูเป็นพันธุ์อะไรนะ ทำไมหูถึงได้ตูบตูบกัน อืม เล่นกล้องอีกต่างหาก รู้จักเล่นกล้อง ไอ้ที่ดำๆที่จมูกน้องแม่เช็ดไม่ออกนะคะ น่าจะเป็นปานเขาหรืออะไรสักอย่าง พากันเล่นกล้องกันใหญ่เลยค่ะ ทักทาย เอฟ ซี เหรอลูก ทักทาย เอฟ ซี ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เท่าที่แม่ดู เอ่อ คู่นี้คู่แฝดน้อยคู่นี้น่าจะเป็นผู้หญิงค่ะ ส่วนตัวลายน่าจะเป็น น่าจะเป็นตัวผู้ ส่วนสองคนนี้น่าจะเป็นสาวน้อยค่ะ สาวน้อยคู่แฝดใช่ไหมลูก แม่มี แม่เห็นความต่างอยู่นิดนึงแล้วค่ะ ดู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 เขาทำกัน ดูเขาทำกัน นัวเนียนัวเนียนะลูกนะ อยากออกมาเที่ยวอ่ะลูก อยากออกมาเที่ยวข้างนอกใช่ไหม อยู่ในกรงไปก่อนนะลูกนะ ตะมุตะมิน้อยนี่ กำลังเริ่มต่อแตะต่อแตะค่ะ แม่ แม่เลี้ยง สามกุมารน้อยนี้ แล้วก็เปรียบเทียบกับสี่กุมารของลูกแม่กำไลทองต่างกันเยอะเลยค่ะ ของลูกแม่กำไลทอง ทุกเช้าตาจะแฉะตาจะเปียกลืมตากันไม่ค่อยได้ค่ะ เป็นลักษณะนั้นเป็นเดือนๆแต่อันนี้ไม่มีเลยค่ะ อันนี้ไม่มีเลย และอันนี้ก็ดูแข็งแรงมาก พวกหนูแข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะ มันน่าจะอยู่ที่ตัวแม่ด้วยค่ะ เพราะว่าแม่กำไลทองเขาจะไม่แข็งแรงเป็นเอดแมว และลูกเขาออกมาก็ ก็จะมีผลกระทบไปด้วย ส่วนพวกหนูแข็งแรงแข็งแรงใช่ไหมลูก แต่แม่กิ่งยังไม่ได้เอาแม่เขาไปตรวจอะไรนะคะ แต่ดูแล้วน้องแข็งแรงแม่กิ่งก็เลยยังไม่เอาไป <coughs> เพราะว่าน้องก็ยังฉีดวัคซีนอะไรไม่ได้ เพราะว่า ยังให้นมลูกอยู่ ก็เลยตอนนี้ก็คือแยกตัวไปก่อน ทำไมลูก ทองหยอดอยากออกมาเที่ยวลูก ครับ ทองออดอยากออกมาเหรอลูก ทองหยอดอยากออกมาใช่ไหม พอแม่ทองมาอยู่ตรงนี้พวกกลุ่มพี่ๆมาดูแวบๆแล้วก็ไม่ไม่ออกมากันค่ะ จะอยู่แต่ในบ้านเลยไม่ออกมาอยู่ตรงนี้เลย เหมือนกับพอเห็นมีคนอยู่เขาก็จะไม่ไม่อยู่ มองหาอะไรลูก เช้าๆแม่จะเปิดม่านออกมาให้เขาได้เห็นแสง แสงสว่างค่ะ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดเขานอนเขาอะไรแม่ก็จะปิดม่านกั้นแสงไว้ เช้าๆออกรับแสงก่อนนะลูกนะ <coughs> โทษค่ะ เช้าๆพวกหนูออกรับแสงสว่างก่อน อู้ล้มตึ้งล้มตึ้งเลยเหรอลูกหืมล้มตึ้งล้มตึ้งเลย พวกหนูขอเป็นขวัญใจ เอฟ ซี กลุ่มใหม่นะคะ พวกหนูรุ่นที่สี่ค่ะ กุมารน้อยรุ่นสี่ของบ้านแม่กิ่งค่ะ ไหนทองก้อนมานะมีเสียงลูกหืมทองก้อนทำไมมีเสียงอะลูก มีเสียงขู่ฟ่อๆได้ไง แต่ก็ไม่ทำอะไรค่ะ เขาจะอยู่อย่างนี้ของเขา เขาก็จะเข้ากรงให้นมลูกบ้างแล้วก็จะมานอนอยู่อย่างนี้ค่ะ นอนเอกเขนกสบายพุงเลยนะลูกนะ นะเด็กๆเด็กกุมารน้อยกำลังหัดเดินค่ะ ดูกำลังเดินเดินอย่างสายไปสายมาหัดเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมนะลูกนะ หัดเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม อยู่ที่นี่แม่เขาจะไม่คาบลูกหนีนะคะ เหมือนเขาจะไว้ใจแม่เขาก็จะ จะไม่ไม่ทำอะไร เขาก็คือปล่อยให้ลูกอยู่อย่างสบาย ฝากสามกุมารน้อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี ด้วยนะคะ รักและเมตตาพวกหนูเพิ่มอีกหน่อยนะคะ หนูมาอาศัยแม่กิ่งอยู่สี่ชีวิตค่ะ ชะเง้อค่ะชะเง้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง ทุกรุ่นเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ